วันนี้เดี๋ยวมารีวิวนะครับ ตัวนี้คืออยากกินมานานมาก อันนี้เป็น เพิ่ม 10 บาท ก็ได้มาละ 288 พระเอกนะครับ แพ็กเกจสวยงามมาก มันชื่อว่า Angus Truffle Burger XL ครับ ของบอยคือเพิ่มชีสแล้วก็เพิ่มเบคอนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่เปิดฝามาแล้วนะครับ หอม truffle มาก หอม truffle สุดๆ คือแต่ก่อนบอยไม่กิน truffle เลยนะ จนมาเคยลองที่ไหนสักที่หนึ่งนั่นแหละแล้วอร่อยมาก นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เปิดดูข้างในเนาะ โอ้ยชีส ชีสชีสชีส แล้วก็มีเนื้อ Angus นะครับ น่าจะเป็นแบบเหมือน อ๋อไม่ใช่เป็นเนื้อเป็นแผ่นนะครับ โอ้ยทำไมถึงไม่ใส่เบคอนให้ผมอ่ะ โอเคตกใจ <laughs> ทำไมไม่ใส่เบคอนให้ฉัน คือคนที่ชอบ truffle ต้องมาเลยอ่ะ พอเปิดกล่องปุ๊บอะ กลิ่น truffle ออกเลยครับ แล้วก็ รวมกับชีสอะ แล้วก็ตัวเบคอนอะ texture สัมผัสมันก็แบบดีมากอะครับ โอ้ยอร่อยอะ ไม่ควรกินในร้านนะฮะ ควรจะกินในรถหรือว่าคนที่ไม่มีคน เพราะเลอะแน่นอน เพราะว่าเขาให้ซอสเยอะมาก อร่อยมาก Angus Truffle Burger นะครับของ McDonald's ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ ขนมปังอ่ะ มีความรู้สึกว่ามัน ใหญ่แล้วก็อร่อยกว่า เบอร์เกอร์ที่มันราคาถูกกว่านี้ เขาอาจจะมีขนมปังพิเศษของเขาอะเนาะแต่หรือว่ารู้สึกไปเอง แต่อร่อยจริงๆ อร่อยมาก อย่าลืมนะครับมีขายเป็นทั้งแบบแยกเดี่ยวแล้วก็เป็นชุดด้วย แต่เป็นชุดน่าจะคุ้มกว่า แนะนำว่าเพิ่มชีสและเพิ่มเบคอน นานๆกินที อร่อย มาลองกิน Angus Truffle ของ McDonald's นะครับ สั่งแบบว่า walk in แบบdrive thru นะครับ รอเบอร์เกอร์อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นพวกของแถมนะครับ จะมีเป็นไอติม โอริโอเป็น เซตน้ำดื่มนะครับ แล้วก็มีแถมตัว roller coaster ด้วย แต่เฟรนช์ฟรายกับตัวเบอร์เกอร์ยังไม่ได้เลย ช้าเหลือเกิน รอต่อไปจ้ะ วันนี้มาซื้อสาขาที่อยู่ ใน ที่คลินิกของบอยที่มาหาคุณหมอตั้งอยู่นะครับ ยังไม่ได้เลย กินไอติมรอละกันเดี๋ยวมันละลาย เพิ่งเคยกินไอติมของแม็กอะอร่อยดีเหมือนกันเนาะ มันหอมเนาะหอมนมไม่เหมือนกับที่ เดลี่ควีนนะเนาะอร่อยเลยอะ แถมอันนี้ด้วย เดี๋ยวรอ